ครับตอนนี้ทางแอดวิไลกะ ขนมันขึ้นรถเต็มแล้วนะครับ FC เป็นเที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรกของปีนะครับได้ยินว่า2 บาทกว่า ปีกายนี่แอดวิไลได้ขาย3 บาท 10 ตังค์เด้อครับ FC ปีนี้ได้ยินว่า2 บาทกว่านะครับเอา มือนี้นะครับกาสิกลับเขาเมีย พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามครับนี่ก็คงเหลือจากนี้ไปนี่นะครับ เดี๋ยวก็หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะมาถอนมันต่อ คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามตัวเลขแนวทางคือเก่าเหมือนเดิม ครับแม่นแอดวิไลจะมาถอนมัน ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่านะครับ มีเคียงเสียงมวลซือน้ำกันพร้อม นะครับเนี่ย ตอนนี้พักเที่ยงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ พาโซเฟอร์ไปขายมันนะครับบ่รู้ว่า ตอนนี้ ราคามือนี้จะเป็นจังใดราคาเท่าใดนะครับเอาจังใดก็มารอติดตามตัวเลขแนวทางคือเขาเหมือนเดิม มีมาฝากมาตอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ บรรยากาศนะครับ เริ่มมาอีกแล้วนะครับ เมฆมืดครึ้มมาอีกแล้วบ่รู้ว่าฝนจะตกบ่นะครับ เบิ่งท่าที่ ช่วงบ่ายๆบ่แน่บ่นอนนะครับ อาจจะตกนะครับ เพราะว่า เมฆเริ่มปกคลุมมาแล้วนะครับ อาจารย์ได้กับพบเจอกันนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางคือเก่าเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับให้กำลังแรงใจ กับทางแอดวิไล เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะออกมาถอนมันคือเก่านะครับ
ครับหลังจากเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ สวนไฮสวนมันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางแอดวิไล ครับ ก็มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนนะครับ คือแอดวิไลได้บอกนะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝาก ครับงวดนี้ นะครับเซียนเล็กกลับมาแล้วนะครับ หลังจาก2-3งวดที่ผ่านมา เซียนเล็กเพิ่น หยุดคำนวณสูตรใหม่ หลังจากแนวทางเพิ่นหลุดไป เพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณพ่อเอ้ยให้ลูกคำนวณสูตรใหม่ก่อนเด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะบอกกับแอดวิไลในตัวแทนว่าลูกนะครับ เพราะว่าเซียนเล็กเพิ่นเป็นเซียนผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นลูก ของชบาพุ่นละ ขออภัยครับเป็นรุ่นลูกไล่ๆเลี่ยกันครับ ชบานะครับ เป็นแต่ว่าเพิ่นก็อาจจะเป็นพี่ชบาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไล่เลี่ยกัน เพิ่นก็เลยเอิ้นทางแอดวิไลนี่ว่าพอนะครับ เอาพ่อเอาไปฝาก FC งวดนี้มั่นใจ 100%แล้วนะครับ1 กันยายนเซียนเล็กบอกว่าเอาไปฝาก FC เลยคุณพ่อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของเซียนเล็ก แตก28ลางนะครับ แต่ว่ามือนี้ เซียนเล็กส่งชุดบนมาให้ก่อนเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวคุณพ่อเอาชุดบนก่อน เดี๋ยวชุดล่าง ให้เล็กคำนวณก่อนเดี๋ยวส่งชุดล่างมาให้นะครับเอามือนี้เฮามาเบิ่งชุดบนกัน สงสัยเพิ่นจะคำนวณชุดบนแล้วก่อนเพิ่นก็เลยส่งมาให้ก่อนนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับถือว่าถือใจแน่นอน มีชุด3ตัวนะครับ2ชุด และก็ชุด2ตัวนี่3ชุดแค่นั้นนะครับเป็นบนอย่างเดียว เส้นเล็กว่าล่อชุดล่างถ้าคำนวณเสร็จแล้วมือใดจะ ส่งมาให้ทันทีนะครับ เบิ่งเริ่มจากเลขวิ่งนะครับเริ่มจากเลขวิ่ง งวดนี้เส้นเล็กนะครับวิ่งบน เป็นบนเด้อครับวิ่งบน วิ่งไปที่0กับ9นะครับ0กับ9นี่เลขวิ่ง ของเพิ่นนะครับวิ่ง0กับ9วิ่ง0กับ9ครับแนวทางชุด3ตัวเริ่มจากชุด3ตัวก่อนคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย ชุด3ตัวของเซียนเล็กงวดนี้นะครับ2 0 9 5 0 6 5 0 6เอา2กับ5มาหลักร้อยนะครับ ชุด2ตัวมีแค่3ชุดนะครับ FC เพิ่นก็ตัดออกมาจากชุด3ตัวนะครับ FC ตัดให้เลยนะครับ ชุดแรกครับ ก็คือ09ชุด2ตัวนะครับ09ชุดที่2ครับคือ06ครับคู่ต่อไปคู่สุดท้ายคู่ที่3ครับคู่ต่อไป ก็คือ0 3เอาครับมีแค่นี้นะครับ FC มีแค่นี้นะครับของเซียนเหล็ก เท่ากับว่าโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับเพิ่นว่า คุณพ่อ สำหรับชุด3ตัวนี่มักแห้งเด้อเพิ่นว่านะครับ2คู่นี้นะครับเพิ่นมักแห้งเลย ก็คือ209 506 209 506เพิ่นมักแห้งนะครับเซียนเหล็กเพิ่นว่า บนอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเดี๋ยวชุดล่าง ทางเซียนเหล็กเพิ่นจะส่งมาให้ที่หลังนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง 1 กันยายน 2567 นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอพิจารณานะครับ ฝากตอนกัน ทางแอดวิไลเอามาฝากช่วงแลงๆ นะครับ หลังจากกลับจากไฮ่มันสวนมันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้พายุเข้าชุกชุมมากนะครับ FC ยางก็บ่ได้กรีดนะครับ FC ยางบ่ได้กรีดแล้วก็แอดวิไลก็พะวง กลัวมันจะเน่านะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยเสียเหลือเกินนะครับ ก็เลยย้านมันเน่า ตามปกตินะครับ ตามทุกปีแอดวิไลจะไปเดือนตุลานะครับ ตุลานะครับ แอดวิไลจึงจะไปถอนมันนะครับ เดือนตุลานะครับ ตามปกติปีนี้ฝนตกชุกหนาแน่นนะครับ ก็ย้านมันเน่านะครับ FC ก็เลยไปถอนมันก่อนกำหนดนะครับ เอาภาพบรรยากาศอยู่สวนมันกลับมาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เบิ่งกันคลายเครียดนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งให้คลายเครียด การทำมาหากินชีวิตของชนรากหญ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เอาครับ คุณพ่อคุณแม่มักชอบแนวทางตัวเลขของเซียนเล็กนะครับ ฝากแชร์ออกไปเด้อครับ ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับ วิ่ง 0 กับ 9 0 กับ 9 นะครับ เท่ากับว่าเน้นย้ำมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 3 ชุดนะครับ ชุด 2 ตัว เท่ากับว่าเน้นย้ำมาเลยนะครับ เซียนเล็ก 1 กันยายน ชุด 3 ตัวบนนะครับ มี 209 506 และก็ชุด 2 ตัวครับ เพิ่นก็ตัดออกมาจากชุด 3 ตัวนะครับ มี 09 06 03 แค่นั้นนะครับ แอดวิไลก็ว่าแนวทางของเพิ่นงามอยู่นะครับ งวดนี้ ถือว่า 0 กับ 9 บ่แน่บ่นอนนะครับ เพราะว่า 0 นี่กับ 9 นี่บ่มาหลายงวดแล้ว 1 กันยายนอาจจะโผล่ก็เป็นไปได้นะครับ อาจจะโผล่ พิจารณาเอาครับ ทางแอดวิไลเอามาฝากช่วงแลงๆ กัน หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ก็เลยเอาตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ คลิปต่องวดนะครับ ถือว่าปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามไปเรื่อยๆ แล้วก็แนวทางตัวเลขยังสำนักใดแน่ที่ยังบ่ปล่อย เดี๋ยวทางแอดวิไลก็จะพยายามติดต่อฟ้าวเอามาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กัน มีคอมเมนต์นะครับ รอคอยหวยซอง 80,000 สาย ผอ. รอเด้อครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลได้มานะครับ จะปล่อยลงให้ทันทีนะครับ สำหรับซอง 80,000 สาย ผอ. น่าติดตามมากนะครับ เอาครับ แลงนี้จากลา FC คุณพ่อคุณแม่กันไปครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ กินข้าวแลงแซ่บ นอนหลับฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ทุกทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ